มิติใหม่เกิดขึ้นเยอะมากบนเวที
คอนเซปต์ในปี
ค่ะ
คอนเซ็ปต์ในปีนี้
นี้เราวางยังไงบ้าง
วางยังไงก็คือเรามองคอนเซปต์ภาพรวมก่อนนะคะ เราก็มองว่าเป็น Unseen Thailand คือไปจุดที่ทุกคนไม่เคยรู้ว่ามีนะคะ ก็ซึ่งจะแบ่งเป็นของกรุงเทพเนี่ยเราก็จะเป็น Civilization นะคะ The New Rhythm of กรุงเทพ แล้วก็สระบุรีก็จะเป็นลักษณะของแบบ Revolution การปฏิวัติสิ่งใหม่ๆ ภาพจำใหม่ๆ ของคนสระบุรี ก็จะเป็น The New Memories of สระบุรีนะคะ คือบางคนมองสระบุรีเป็นแบบเมืองอุตสาหกรรม เมืองทางผ่าน เมืองที่ไม่มีที่เที่ยว วันนี้เราจะเปิดโลกใหม่นะคะ ให้กับคนที่ทำความรู้จักสระบุรีใหม่ค่ะ ว่าจริงๆแล้วจังหวัดเรามีอะไรที่น่าสนใจหลายอย่างนะคะ ก็ตรงนี้เราก็ได้ร่วมกับทางภาครัฐของสระบุรีด้วยนะคะ ในการที่ร่วมโปรโมทนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็วัฒนธรรมวัฒนธรรมต่างๆของจังหวัดค่ะ
อืม
พี่ฟรีนทำขนาดนี้โอ้โห มันทุนหลายหลายคนอยากรู้ว่าตั้ง
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่แต่ละจังหวัดที่เรามองไว้
หมายถึงว่า
ทุ่มงบขนาด ไม่งั้นไม่งั้นเริ่มถามก่อนว่าทำไมปีนี้ถึงเพิ่มอีกหนึ่งจังหวัด
ลงทุนขนาดนี้
ที่เพิ่มอีกหนึ่งจังหวัดพูดตรงๆเลยนะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องของ commercial เนาะการซื้อจังหวัดกรุงเทพมาเนี่ยนะคะอันดับแรกคือพี่วัด พี่วัดก็ต้องพี่วัดค่อนข้างรักกรุงเทพ การที่พี่วัดให้กรุงเทพเพราะพี่วัดมั่นใจแล้วว่าเราทำได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะการที่เราได้กรุงเทพมาทำให้ฟินขายสปอนเซอร์ง่ายมาก เนื่องจากเป็นจังหวัดเมืองหลวงนะคะ แต่ใดๆก็ตามมันก็เป็นเหมือนการที่เราจะต้องขึ้นหลังเสือ จะต้องทำให้ดีที่สุดเพราะอยู่บนท่ามกลางความคาดหวังของคนทั่วประเทศว่าจังหวัดเมืองหลวงต้องดีที่สุดนะคะ ก็เลยให้สัญญากับทางพี่ณวัฒน์ค่ะว่าจะจัดให้ยิ่งใหญ่สมเกียรตินี่คือทำตามคำสัญญาทุกอย่างไม่ได้ค่ะ
อืม
แล้วรอบนี้ลงทุนไปเท่าไหร่อ่ะ
งานนี้ประมาณล้านหนึ่งค่ะ
อืม
เฉพาะงานวันนี้ล้านเดียวค่ะ
ไม่เฉพาะ ทั้งหมดนะแม่ทั้งหมดของโปรเจกต์
ทั้งหมด
เอาเราทั้งหมดโปรเจกต์เราเราตั้งไว้
ทั้งสองจังหวัด
โปรเจกต์ตั้งไว้ประมาณ สิบสอง ล้านค่ะ
ทั้งสองจังหวัดเลยเหรอครับ
ทั้งสองจังหวัดรวมกัน สิบสอง ล้านค่ะ แต่เบื้องต้นเราได้สปอนเซอร์มาแล้วเกิน แปด หลักแล้วค่ะนะคะ
โอ้นี่ก็คุ้มนี่ก็คือ
ก็ก็ฟินไม่ได้คิดจะคาดหวังกำไรอะไรมองว่าเป็นการแบบโปรโมทและทำการตลาดให้ตัวเองด้วยพูดตรงๆอะนะคะ ที่มาทำตรงนี้ แล้วก็เป็น passion ที่ชอบอยู่แล้วด้วย ถ้าทำแล้วแบบได้สิ่งดีๆกลับมาก็โอเคแล้วค่ะ ก็คือว่าสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ ที่มาเข้าร่วมก็คือมั่นใจในตัวเราจากปีที่แล้วด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้กรุงเทพด้วย ก็เลยทำให้ทุกคนมั่นใจที่จะซื้อสปอนเซอร์ได้ง่ายขึ้นนะคะฟินก็ต้องทำให้ได้ตามสัญญาด้วย
ไม่ไม่งั้น ไม่งั้นอยากให้คุณฟินแยกมันเลยว่าความคอนเซปต์ความชัดเจนระหว่างกรุงเทพกับสระบุรีเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่าพอทำพร้อมกันแล้วมันจะเหมือนกันไหมยังไง
กรุงเทพกับสระบุรี
อ่ะ
แยกเลยเอากรุงเทพก่อน
อันนี้บอกง่ายๆเลยกรุงเทพจะหรูหราอลังการไฮโซเลิศนะคะส่วนสระบุรีคือเท่เซ็กซี่ขยี้ใจประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คือเราเราวางคอนเซ็ปต์
วางคอนเซปต์ค่ะฟินวางคอนเซปต์สระบุรีเป็นเมืองของ industry ก็จะเป็นเมืองที่มีอุตสาหกรรมก็จะทำอะไรเท่ๆสไตล์ประมาณนั้นส่วนกรุงเทพก็จะเป็นอะไรที่ระยิบระยับแวววาวอลังการเรามาดูว่ากิมมิคของความอลังการที่ฟินแอบไว้คืออะไรแต่บอกเลยว่าไม่เคยมีเวทีแกรนด์เวทีไหนทำนะคะฟินมั่นใจว่าจะสร้าง feeling ให้กับคนดูได้เป็นอย่างมากในเรื่องของความอลังการนะคะ ที่เราคิดกันมาเป็นพิเศษเลย แล้วฟินก็ใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษารวมถึงก็สปอนเซอร์มาให้ความร่วมมือด้วยนะคะ ในการสร้างโชว์นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบฟินก็คิดว่าฟินจะทำให้เต็มที่นะคะ
อย่างโชว์ โฟร์ ดี เนาะที่ที่พี่ฟรีน ได้ได้พูดออกไป
ก็ไอ้ตรงนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่จริง ๆ แล้วเรามีกิมมิคที่ซ่อนไว้อีก ส่วนหนึ่งก็คือเราจะทำให้โชว์มีกลิ่น เหมือนเป็นกลิ่นของกรุงเทพเป็นกลิ่นของความสนุก
ครับ
เป็นกลิ่นของทะเล เป็นกลิ่นของเทือกเขา เป็นกลิ่นของหลาย ๆ กลิ่นนะคะ ตามโชว์ที่ออกมา เราก็สมมติว่าฝนตกเราก็จะได้กลิ่นเหมือนฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลานั่งชมอะค่ะ ก็จะเป็นโชว์ที่มาจากน้ำมันหอมระเหยของแบรนด์รื่นรมย์ค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือคงคอนเซ็ปต์คือเล็กๆไม่ใหญ่ๆคือมอร์ฟีนทำ
เอาจริง ๆ คือถามความยิ่งใหญ่คงไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าเราเน้นความ create ความครีเอทีฟความว้าว ความแปลกใหม่อะไรที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็คืออยากจะให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการทำมิสแกรนด์ระดับจังหวัดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาทำแบบแค่เดินธรรมดาแล้วจบ คือฟินมองว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้น ก็เลยจะทำโชว์ให้ว้าวที่สุดค่ะในปีนี้ค่ะ
อืมอย่างพอวันนี้เปิดตัวแล้วกลัว จังหวัดอื่นเขาแบบว่าร้อนๆหนาวๆมะ
จริง ๆ ก็โดนโดนจังหวัดอื่นว่ามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ
ว่าว่า
ว่าหาเรื่องหาราวนะคะ อยู่ดีๆ ไม่ว่าดีทำไมทำทำให้ทุกคนทำงานยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จริง ๆ ทุกคนในจังหวัดอื่นๆเนี่ยจริง ๆ ให้ไมตรีจิตที่ดีต่อกันนะสำหรับ พี ดีนะฟินพูดตรงๆนะคะ แข่งขันกันในเวทีแต่หลังจากนั้นเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็ แบ่งปันซึ่งกันและกันมากกว่าสำหรับ พี ดี นะคะ ก็ต้องขอบคุณ พี ดี ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามาด้วยใจกันจริงๆบางคนมาจากต่างจังหวัดแบบ
อืม
มีจันเพนเนาะพี่คิมพี่กบมาจากสงขลาเอ้ยมาจากภูเก็ตสงขลากันเนี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่านี่เป็นแค่งานแถลงข่าวแต่ทุกคนให้เกียรติเราขนาดนี้ เพราะฉะนั้นงานใครถ้ายิ่งใหญ่เราไปหมดค่ะ ยินดีเข้าร่วมเช่นเดียวกันค่ะ
อืม แล้วอย่างปีนี้คอนเซ็ปต์เห็นชัดเจนคือการันตีรายได้เป็นนางงามต้องมีเงินใช้เรารู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้ที่มันเห็น
รายได้
เอา
ความสำคัญ
เอาจริง ๆ คือตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่วาเนสซ่าได้ไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาท แต่ว่าฟินไม่ได้พูดออกมาเฉยๆ จริง ๆ อยู่กับฟินอะมันมีงานอยู่แล้ว เพราะว่าฟินเป็นแม่ค้าไลฟ์สด แล้วการไลฟ์สดต่อรอบหนึ่งของฟินถ้ามาไลฟ์ร่วมกับฟินเนี่ยคุณก็จะได้ฝึกการเรียนรู้การไลฟ์สดที่จะไปไลฟ์สดกับบอสณวัฒน์ด้วยถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ รวมถึงแบบว่าได้เงินไปด้วยทุกครั้งที่มาไลฟ์ร่วมกับฟิน ซึ่งมีงานของสปอนรอแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เจ้าต่อหนึ่งคนนะคะ ที่รออยู่ตอนนี้ แน่นอนว่าหลายแสนแน่นอนที่น้องๆจะได้ไปรวมถึงแบบงานอื่นๆ คือสปอนเซอร์เราพร้อม support อยู่แล้ว ถ้าน้องมีศักยภาพเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นรายได้ฟินมั่นใจว่าได้แน่ค่ะ
อืม อืมอย่างพอวันนี้ได้เห็นพวกเขา
คนเลยใช่ไหมครับคุณมอร์ฟีน รวยกลับบ้านทุกคน
รวยทุกคนค่ะ คือเอาจริง ๆ คือคิดดูนะว่าขนาด หลังบ้านเรามีน้องที่ไม่มีทีมมาหลายคนนะคะ ปีนี้ ฟินมีชุดราตรีให้ มีช่างกองให้ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายต่อรอบของช่างกองกับชุดราตรีหลายหมื่นนะที่ฟินจ่ายไป และอีกอย่างชุดราตรีที่ให้เนี่ยก็ไม่ใช่ชุดราตรีธรรมดานะคะ ถ้าคนมาใช้ชุดราตรีของกองฟินก็ทำให้ดีที่สุด เหมือนกับฟินมองว่าฟินสนับสนุนฝันของเด็ก ๆ จริง ๆ แล้วก็มาทำตรงนี้ไม่ได้คิดว่าจะมาเอารายได้มาเอากำไรพูดตรงๆว่ามาต่อยอดให้ตัวเอง ในเรื่องของแบบการสร้างโปรไฟล์ แล้วก็เรื่องของการ ต่อยอดรายได้ที่จะมาจากทางอื่น เมื่อเราเป็นที่รู้จักและคนยอมรับในเรื่องของความแบบ ความมั่นใจได้ในตัวของเราอะไรประมาณนี้ค่ะสร้างความน่าเชื่อถือ
อืมอย่างพอวันนี้ อย่างนี้ว่าเห็นน้องๆอย่างเงี้ยเรามีนางงามในดวงใจมาที่รู้สึกว่าเราเราอยากได้เหมาะกับกรุงเทพกับสระบุรี
เอาจริง ๆ คือ มันยังไม่รู้หรอกถ้าเราไม่ได้พูดคุย ฟินรอวันออดิชั่นนะ เอาจริง ๆ ปีนี้คือวันออดิชั่นสระบุรีฟินไม่แน่ใจว่าฟินจะได้ตัดใครออกไหม แต่ทำไมต้องออดิชั่นฟินอยากทำความรู้จัก อยากจะรู้ความสามารถจริง ๆ เรามองแต่ภายนอกเห็นแต่เขาเดินเราไม่เข้าใจหรอกค่ะ เราต้องเรียนรู้พูดคุยรวมถึงทำความเข้าใจ รวมถึงดูทักษะของเขาเราถึงจะตัดสินได้ว่าใครเป็นยังไง ตอนนี้พูดตรงๆว่าถ้ามองภายนอกก็มีที่มองมองไว้แต่ว่าต้องดูนิสัยกันก่อน ว่าจะไปด้วยกันได้ไหมพี่เลี้ยงเป็นยังไงนู่นนั่นนี่ ถ้าที่สุดแล้วแบบทุกอย่างผ่านเกณฑ์หมดก็มงได้ไม่ยากค่ะ
เพราะเมื่อกี้เห็นพี่ฟินอยากอยากได้นางงามให้ไปถึงมงใหญ่
ซึ่งเรา มงใหญ่
ใช่ค่ะ
เลยเป็นความฝันในปีนี้อีกหนึ่งครั้ง
เป็นความฝันเนื่องจากว่าปีนี้เป็นเรื่องของ commercial ด้วยเนาะเป็น business ด้วย ก็มาก็คาดหวังว่าเรามีนางงามที่มีผู้ติดตามหลายล้านอยู่หลายคนนะคะ ไม่ใช่คนเดียวนะคะ
อืมอืม
ตอนนี้มีข่าวออกไปคือน้องมะปรางผู้ติดตามเยอะ แต่จริง ๆ แล้วผู้ติดตามหลักล้านที่วันนี้ออกมาเดินเปิดตัวมีหลายคนนะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วทุกคนมีโอกาสหมด แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีผู้ติดตาม ถ้ามีความสามารถผู้ติดตามก็ขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้ว เราก็เคยเห็นการประกวดหลาย ๆ การประกวดใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนมีโอกาสนะคะ
ค่ะ
แล้วฟินพูดตรงๆ ตรงนี้คือพยายามจะบอกทุกครั้งเลยว่า ฟินมาทำตรงนี้สิ่งเดียวที่ฟินจะไม่ทำคือคือการล็อกให้ใคร
อืม
ต้องโปร่งใสที่สุดแล้วต้องมั่นใจได้ค่ะ
ยังไม่เคยเกิดขึ้น
จริงๆมีมันมีดิวไหมครับว่าเพราะว่าด้วยความที่เรา
ประมาณนี้ใช่ค่ะ
production ใหญ่เงี้ย
มีถามค่ะว่าไปแล้วมงไหมอะไรเงี้ยฟินก็พูดตรงๆว่าฟินทำอย่างเงี้ยฟินก็อยากจะทำให้มันสมศักดิ์ศรีเนาะ
ค่ะ
อ่าเรา production ใหญ่สิบกว่าล้าน ถ้าคนจะมาเอามงก็ต้องซื้อเราสิบกว่าล้านสิบกว่าล้านแล้วมันคุ้มไหมมงจังหวัดถูกปะเพราะฉะนั้นคือไม่ทำดีกว่า
ค่ะ
แต่ว่าเอาให้สมศักดิ์ศรีสมเกียรติ แล้วก็ผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับเราพยายามแล้วกันค่ะ
เออ
อ่ะฝากถึงสาวๆที่จะมาเป็นลูกสาวบ้านนี้ค่ะพี่ฟิล์ม
ฝากถึงสาวๆที่มีฝันนะคะ อ่าที่นี่ไม่มีตัวเต็ง ที่นี่ไม่มีใครที่จะทีมเล็กหรือทีมใหญ่ ใครที่ไม่มีทีม ที่นี่มีแต่ความ ความจริงใจนะคะ แล้วก็ความเต็มที่ให้กับน้องๆทุกคนที่เข้ามานะคะ ถ้าใครแน่จริงนะคะ ไม่ว่าใครที่ไม่มีทีมหรือมีทีม มาเอามงไปได้ค่ะที่นี่ พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงทุกคนและส่งเสริมฝันของผู้หญิงทุกคนอย่างแท้จริง
ขอบคุณค่ะพี่ฟิล์ม
ขอบคุณค่ะ